วันนี้เราจะไปลองรถ
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลอง Isuzu V-Cross 3000 อ้าววันนี้คันนี้มีอาการผิดปกตินะครับ ลูกค้าลากเข้ามาที่ศูนย์บริการของเรา นะครับด้วยอาการที่ว่า รถวิ่งไม่ออกเครื่องสะดุด นะครับ อาการที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือพอมาถึงที่ศูนย์บริการของเราแล้ว รถ สตาร์ทไม่ได้เลย สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องเนี่ย มันแจ้งว่ารถไม่พบกับกุญแจ นะครับทั้งที่กุญแจเนี่ยเรา เอาไว้ ที่ปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ รถก็ยังแจ้งว่าไม่พบกุญแจนะก็เลยมี2อาการผิดปกติพ่วงกัน นะครับวันนี้เราก็ทำการ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ อาการแบบนี้อาการที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ แยกเป็น2ส่วนนะครับ อาการที่สตาร์ทไม่ติดเนี่ย เราแก้ไข โดยการเราสอบถามลักษณะของรถ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าไปทำมาก่อน ลูกค้าในคันนี้จะแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ สังเกตพวกจาก multigrade ที่เขาติดตั้งมารถคันนี้มีการ remap มา ทำ remap เครื่อง remap เกียร์มาเรียบร้อยนะครับ วิธีง่ายๆเลยก็คือ เรา reset ใหม่ reset ระบบใหม่นะครับ ง่ายสุดก็เรา test โดยการถอดแบตเตอรี่ออก ประมาณ 15 วินาที นะครับ แล้วเราก็ ใส่เข้าไปใหม่ ใส่ขั้วแบตเข้าไปใหม่นะครับ คราวนี้พอเราทำแบบนั้น พอเรามาสตาร์ทใหม่ครั้งหนึ่ง ก็รถก็จะพบแจ้งแล้วว่าพบกุญแจ นะครับ แต่ว่าเรายังทำการสตาร์ทขึ้นมาไม่ได้ เนื่องจากว่ากรองโซล่า รั่วด้วยนะครับ อันนี้หลังจากที่เราแก้ไขเรื่องกุญแจเสร็จ เราก็จะมาแก้ไขเรื่องกรองโซล่าต่อนะครับ ตรวจพบว่ากรองโซล่าจะค่อนข้างสกปรกดำแล้วก็มีการรั่วซึมออกจากเสื้อกรองมาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็มาทดสอบวิ่งเพื่อเป็นการไล่อากาศไล่น้ำมันโซล่าไล่อากาศออกจากระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้ที่ทดสอบวิ่งดู ตอนนี้อยู่ที่ความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเครื่องก็ไม่ได้มีอาการสะดุดหรือสะอึกอะไรนะครับครับก็ การซ่อมก็ สมบูรณ์เป็นที่น่าพอใจครับ เดี๋ยวเรากลับไปร้านแล้วก็ส่งงานให้กับลูกค้าได้ครับผม โอเคครับก็ เล่าอาการแปลกๆที่เจอให้ฟังนะครับสำหรับรถคันนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ